สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดขอนำเสนอหนังที่ดูและปวดจิตทรมานเซลล์สมอง ผลงานชิ้นเอกของผู้กำกับเดวิดลินช์ผู้กำกับที่ขึ้นชื่อเรื่องทำหนังเหนือจริง ให้ความสำคัญกับอารมณ์เหนือเหตุผล ซึ่งเรื่องที่แอดจะพาทุกคนไปเปิดโลกของลินช์ในวันนี้มีชื่อว่า Mulholland Drive เป็นสุดยอดหนังหลอนที่ไม่ใช่หนังสยองขวัญ ได้รับการการันตีจากนักวิเคราะห์หลายต่อหลายคนรวมทั้งแอดด้วย ว่าเป็นหนังที่ซับซ้อนและไม่รู้เรื่องที่สุดในโลก แอดอยากท้าให้ทุกคนมาพิสูจน์และต่อจิ๊กซอว์ไปพร้อมกันกับแอด หนังว่าด้วยการตามหาตัวตนของผู้หญิงคนหนึ่งที่ความจำเสื่อมหลังจากประสบอุบัติเหตุแล้วหนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิด แต่ก่อนรับชมแอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะอ้ออีกอย่างก็คือแอดอยากให้ทุกคนจำรายละเอียดหนังให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ เพราะว่าผู้กำกับคนนี้เขาชอบวางยาผู้ชมจนดูแล้วมึนไปตามๆกันเลยค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นบนถนนมัลฮอลแลนด์ไดรฟ์สาวสวยผมดำในชุดเดรสยาวคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ในรถลีมูซีน อยู่ดีๆ คนขับรถก็จอดกระทันหัน พร้อมทั้งหยิบปืนมาขู่ให้เธอลงจากรถ แต่ทันใดนั้นเอง พวกเขาก็ได้ปะทะกับรถวัยรุ่นที่ขับมาด้วยความเร็วสูง สาวผมดำนั้นรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เธอเดินโซซัสโซเซเข้าไปในป่าทะลุไปอีกเมืองหนึ่งแล้วสลบไปอย่างหมดสภาพต่อมาตำรวจสองนายได้เข้ามาดูที่จุดเกิดเหตุ พบต่างหูมุกของสาวผมดำและคิดว่าน่าจะเป็นของคนที่หายตัวไป จากนั้นพวกเขาก็มองไปยังอีกฟากของป่า เช้ามาสาวผมดำได้แอบเข้าไปในบ้านของหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งที่กำลังเผลอตอนขนของขึ้นรถ เธอกลับเข้ามาหยิบกุญแจแล้วก็เดินออกไป สาวผมดำที่ซ่อนอยู่ก็หลับไปด้วยความรู้สึกปลอดภัยตัดภาพมาที่ร้านวิงกี้ ชายชุดสูทสองคนกำลังนั่งคุยกัน ชายผูกไทถามว่าทำไมต้องเป็นที่นี่ล่ะ ชายเสื้อดำจึงว่าเขาเคยฝันถึงร้านวิงกี้สาขานี้ก็เลยอยากจะมา เขาว่าฝันถึงที่นี่มา2 ครั้งแล้ว มันเป็นเวลาโพล้เพล้เขายืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์ และยิ่งอยู่นานก็ยิ่งกลัว มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่หลังร้าน เขาสามารถเห็นหน้าตาผู้ชายคนนั้นได้ทางผนัง และที่เขามาในวันนี้ เพราะว่าเขาอยากจะออกไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองว่าผู้ชายหลังร้านคนนั้นมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า เพื่อที่เขาจะได้กำจัดความรู้สึกแย่ๆนี้ออกไป เขาเดินผ่านตู้โทรศัพท์และสติ๊กเกอร์ข้างร้านไปยังหลังร้าน ค่อยๆเดินไปที่หลังกำแพงอย่างระแวง ทุกสายตาเพ่งไปที่เดียวกัน แล้วอยู่ดีๆ ก็มีใบหน้าโผล่ออกมาทำให้ชายเสื้อดำนั้นถึงกับช็อกจนหัวใจหยุดเต้นไปเลยค่ะ ต่อมาตัดภาพมาที่ผู้ชายในห้องโถงคนหนึ่ง เขากำลังโทรไปหาบางคน ซึ่งคนปลายสายก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นยังหายตัวไปอยู่ แล้วคนปลายสายก็โทรออกไปเป็นทอดๆ บอกว่าเหมือนเดิมแล้วภาพก็ตัดไปที่สนามบิน สาวน่ารักผมบลอนด์คนนี้มีชื่อว่าเบ็ตตี้ เธอเป็นคนอัธยาศัยดี น่ารักสดใส เธอเดินทางมาฮอลลีวูดพร้อมกับความหวังอันเต็มเปี่ยมที่จะเป็นดาราผู้โด่งดัง ตากับยายได้มาส่งเธอที่นี่ แล้วก็เดินทางกลับด้วยรถลีมูซีนสีดำ ทั้งคู่มองหน้ากันแล้วหัวเราะยิ้มอย่างมีความสุขแบบไม่มีเหตุผลต่อมาเบ็ตตี้เดินทางมาพักที่อพาร์ตเมนต์ของป้าเธอ ซึ่งป้าเธอก็คือเจ้าของห้องที่สาวผมดำแอบเข้ามาหลบด้านในนั่นเอง เบ็ตตี้ตื่นเต้นกับห้องใหม่มาก เธอค่อยๆเดินสำรวจเข้าไปในห้องนอน แล้วก็พบข้าวของปริศนา แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไร และจากนั้นเธอก็เดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ได้เห็นสาวผมดำกำลังอาบน้ำอยู่ เบ็ตตี้นั้นเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นคนรู้จักของป้า จึงไม่ได้ว่าอะไรและต้อนรับเป็นอย่างดี หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุทำให้สาวผมดำนั้นความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้ เธอรู้แค่ว่าเธอเดินทางไปบนถนนมัลฮอลแลนด์ไดรฟ์แล้วก็มีรถชน เธอเหลือบไปเห็นโปสเตอร์หนังที่นำแสดงโดยริต้าเฮเวิร์ด เธอจึงบอกเบ็ตตี้ว่าเธอชื่อริต้า ริต้านั้นดูไม่ค่อยดี เบ็ตตี้จึงจะตามหมอให้ แต่เธอก็ปฏิเสธและขอนอนพักเท่านั้น ตัดภาพมาที่ผู้กำกับอดัมเคเชอร์ เขาถูกผู้ใหญ่นัดมาคุยอะไรบางอย่าง มาเฟียสองคนได้ส่งซองเอกสารให้ผู้ชายสองคน ซึ่งเป็นคนในบริษัทผลิตหนัง ข้างในเป็นรูปผู้หญิงที่ชื่อว่าคามิล่าโรส อดัมนั้นพยายามถามว่ารูปนั้นเพื่ออะไร แต่มาเฟียก็ไม่ยอมตอบ แล้วอยู่ดีๆ ก็อยากได้เอสเปรสโซ่ ชายสองคนก็คอยเอาใจและรีบสั่งให้เขาทันที อดัมจึงถามไปอีกรอบว่ารูปนั้นเพื่ออะไร มาเฟียจึงบอกว่าเขาอยากให้ผู้หญิงคนนี้ได้เล่นละครในเรื่องที่อดัมกำลังกำกับอยู่ ซึ่งอดัมนั้นไม่ยอมรับข้อเสนอ เพราะว่าเขามีนักแสดงที่เล็งไว้อยู่แล้ว หนึ่งในมาเฟียจ้องอดัมเขม็งขณะที่คนกำลังดื่มกาแฟแล้วคายทิ้ง ชายที่ประจบประแจงสองคนนั้นเห็นว่ากาแฟไม่ถูกปากมาเฟียก็รีบแก้ตัวกันยกใหญ่ แล้วมาเฟียที่เอาแต่จ้องอดัมก็ได้ปะทุความเก็บกดออกมา เขาโวยวายเสียงดังว่าช่วยฉันด้วย ซึ่งเหตุการณ์แปลกๆเหล่านี้มันก็เป็นการกดดันเขาทำให้เขาโดนบีบทุกทาง ต่อมาเขาจึงเอาความไม่พอใจนี้ไปลงที่รถของมาเฟีย และภาพก็ตัดมาที่ผู้ชายในห้องโถงอีกครั้ง เรหนึ่งในผู้ชายสองคนที่ประจบประแจงมาเฟียก่อนหน้านี้ ได้บอกกับเขาว่าคนพวกนั้นต้องการสาวที่ชื่อว่าคามิล่าโรสแต่ว่าผู้กำกับไม่ต้องการกับท่าน ท่านต้องการที่จะปิดทุกอย่างลงไหม ซึ่งตาคนนี้แกก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่เรก็ทึกทักเอาเอง แล้วก็จากไป ตัดภาพมาที่ชายแจ็คเก็ตดำคนหนึ่งกำลังเมาท์มอยกับเพื่อนของเขาเรื่องการเงิน แล้วเขาก็ถามถึงหนังสือดำบนโต๊ะเพื่อน จากนั้นก็ยิงเพื่อนทิ้งด้วยปืนเก็บเสียง แล้วก็สร้างฉากว่าเขาฆ่าตัวตาย แต่ปืนดันลั่นไปโดนห้องข้างๆ เขารีบเข้าไปหวังจัดการเธออีกคน แต่ก็ดันพลาดท่าให้เธอ เขาพยายามลากเธอมาที่ห้องเพื่อนและจัดการ คนทำความสะอาดมาเห็นเขา เขาจึงจัดการด้วยอีกคน เรื่องราวกำลังจะสมบูรณ์แบบ แต่ปืนก็ดันลั่นไปโดนเจ้าเครื่องทำความสะอาดทำให้ไฟช็อตสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น เขาก็ไม่วายที่จะรีบเก็บหนังสือดำแล้วก็หนีออกไป ฉากตัดมาที่อพาร์ตเมนต์ ตอนนี้เบ็ตตี้รู้ความจริงแล้วว่าริต้าไม่ใช่เพื่อนของป้าเธอ จึงพยายามเข้าไปถามความจริง ริต้าที่สภาพจิตใจยังไม่เข้าที่เข้าทาง ก็ได้เล่าความจริงทั้งหมดให้เบ็ตตี้ฟัง ทำให้เบ็ตตี้นั้นเห็นใจเธอ จึงจะช่วยตามหาความจริงว่าริต้าเป็นใครกันแน่ โดยเริ่มจากกระเป๋าชิ้นเดียวที่ติดตัวริต้ามาด้วย ข้างในมีเงินสดอยู่หลายปึก แล้วก็กุญแจสีน้ำเงินที่ไม่รู้ว่าเอาไว้ไขอะไร เบ็ตตี้จึงมีไอเดียว่าเดี๋ยวเธอจะโทรไปถามตำรวจเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่ถนนมัลโฮแลนด์ไดรฟ์เมื่อคืน โดยที่พวกเธอจะไม่ประสงค์ออกนาม ทางด้านผู้กำกับอดัมเขารู้ข่าวจากเพื่อนร่วมงานว่าเรนั้นได้ไล่ทุกคนออกหมด แล้วก็ได้ปิดกองถ่ายทุกกอง เพื่อนจึงแนะนำให้อดัมนั้นไปเคลียร์กับเรที่ออฟฟิศ แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมและขับรถกลับบ้าน เมื่อไปถึงบ้านก็พบเรื่องไม่คาดฝัน แฟนเขากำลังอยู่บนเตียงกับชายแปลกหน้า และสิ่งแรกที่ได้ยินก็คือประโยคที่ว่า วันนี้ดันกลับเร็วได้นะ อีกทั้งผู้ชายคนนั้นก็ยังบอกให้เขาลืมเรื่องนี้ซะ มันน่าจะดีกว่า อดัมเงียบแล้วก็ถือกล่องเครื่องประดับของแฟนออกไป จากนั้นเขาก็เอาสีเทลงไปเพื่อเอาคืนเธอ ซึ่งมันก็ทำให้เขาถูกโยนออกมานอกบ้าน แล้วก็ขับรถออกไปอย่างหมดสภาพ ทางเบ็ตตี้กับริต้า พวกเธอเก็บกระเป๋าริต้าลงในกล่อง จากนั้นก็ออกไปโทรศัพท์ข้างร้านวิงกี้ เมื่อสอบถามตำรวจจึงได้รู้ว่า เมื่อคืนมีอุบัติเหตุที่ถนนมัลโฮแลนด์ไดรฟ์แต่ทางนั้นก็ไม่ยอมบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเบ็ตตี้นั้นมั่นใจว่าเป็นอุบัติเหตุของริต้าแน่ๆ เธอจึงจะไปสืบดูจากหนังสือพิมพ์ ก็ปรากฏว่าไม่มีข่าวเมื่อคืนเลย แต่แล้วก็เหมือนโชคชะตาจะเข้าข้าง เมื่อริต้าเห็นป้ายชื่อพนักงานเสิร์ฟที่ชื่อว่าไดแอน เธอจึงนึกบางอย่างออกไดแอนเซลวินคือชื่อที่เธอนึกออก และชื่อนี้ก็อาจจะเป็นชื่อของเธอก็ได้ เมื่อลองหาเบอร์ พวกเธอก็เจอชื่อดีเซลวินจริงๆ และได้ลองโทรไป เบ็ตตี้ก็ว่ามันแปลกดีนะ ที่โทรหาตัวเอง หลังจากที่ได้ยินเสียงปลายสาย ริต้าก็บอกว่านั่นไม่ใช่เสียงเธอ แต่ว่าริต้ารู้จักเธอ ซึ่งเบ็ตตี้เดาว่างั้นอาจจะเป็น roommate ของเธอก็ได้ แต่ว่าไดแอนจะเป็นใครก็ไม่สำคัญ พวกเธอต้องไปหาตัวไดแอนให้เจอ เพราะว่ายังไงผู้หญิงคนนี้ก็ต้องบอกได้ว่าริต้าเป็นใคร ตัดภาพมาที่บ้านอดัม แก๊งมาเฟียส่งลูกน้องมาตามตัวเขา แต่ก็หาไม่เจอและได้ซัดกับแฟนและชู้แทน อดัมมาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง คนดูแลที่นี่บอกว่าบัตรเครดิตเขามีปัญหา และยังบอกเขาอีกว่า ไม่ว่าคุณจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหน คนพวกนั้นก็รู้ที่อยู่คุณอยู่แล้ว อดัมได้โทรไปหาเพื่อนร่วมงาน ได้บอกเธอว่ามีใครบางคนทำให้บัตรเขามีปัญหา ซึ่งเพื่อนร่วมงาน เธอบอกว่าตอนนี้อดัมถังแตกแล้ว และมีคนชื่อคาวบอยอยากเจอเขา เธอแนะนำให้เขาไปพบคาวบอย เพราะว่าน่าจะรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น อดัมจึงตกลง โดยเพื่อนเขาจะนัดคาวบอยให้อีกที ทางด้านเบ็ตตี้กับริต้า พวกเธอช่วยกันหาที่อยู่ไดแอนเซลวิน ขณะนั้นเองเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น หญิงชุดดำคนนี้เธอมาทักเบ็ตตี้ว่า คนที่อยู่ข้างในหรือริต้ากำลังมีปัญหา โดยพูดอยู่หลายรอบมาก แล้วก็ทักเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดียวกันเจโคโคคนดูแลที่นี่ก็ได้แวะเอาเอกสารการคัดตัวนักแสดงวันพรุ่งนี้มาให้เบ็ตตี้พอดี เธอก็เลยพาหญิงชุดดำนั้นออกไป เบ็ตตี้และริต้าก็เริ่มกังวลกับอนาคตที่จะเกิดขึ้น ตอนนี้อดัมกำลังขับรถไปเจอคาวบอยตามสถานที่นัดหมาย เมื่อมาถึงสถานที่พิลึกพิลั่นแห่งนี้ ไฟก็ค่อยๆติด แล้วผู้ชายที่เรียกตัวเองว่าคาวบอยก็ปรากฏตัวขึ้น เขาเข้าเรื่องด้วยใบหน้าที่นิ่งไร้ความรู้สึก โดยมีใจความว่าเขาต้องการให้อดัมเปลี่ยนทัศนคติใหม่แล้วก็กลับไปทำงาน พรุ่งนี้เขาจะส่งนักแสดงคนนั้นไป แล้วอดัมก็ต้องเลือกเธอเท่านั้น ไม่งั้นอดัมจะได้เจอกับเขาอีก จากนั้นคาวบอยก็กลับไปพร้อมแสงสว่าง แล้วก็หายวับไปในชั่วพริบตา เช้าวันถัดมา วันนี้เป็นวันที่เบ็ตตี้ต้องไปคัดตัวนักแสดง เธอจึงซ้อมบทกับริต้าอยู่พักหนึ่ง และเจ๊คนดูแลอพาร์ตเมนต์ก็เรียกเบ็ตตี้ไปคุย ป้าของเบ็ตตี้โทรมาแจ้งว่ามีผู้หญิงอีกคนพักอยู่ในห้องของเธอ ซึ่งเบ็ตตี้ก็ขอให้ริต้าได้อยู่ที่นี่ไปก่อนอีก 2-3 วัน ซึ่งเจ๊โคโค่เธอกลัวว่าผู้หญิงคนนั้นจะนำพาปัญหาและเรื่องอัปมงคลมาให้ที่นี่ตามคำทักของลูอิสหญิงชุดดำเมื่อวันก่อน จึงบอกให้เบ็ตตี้รีบจัดการเรื่องนี้ด้วย ต่อมาเบ็ตตี้ก็ได้เตรียมตัวไปคัดตัวนักแสดง พร้อมนัดกับริต้าไว้ว่าอีก 2 ชั่วโมงเธอจะรีบกลับมา เมื่อเบ็ตตี้มาถึงสถานที่คัดตัวนักแสดง เธอก็ได้โชว์ skill เทพ เล่นบทตามที่ผู้กำกับต้องการได้อย่างสมจริงสมจัง สามารถสลัดภาพเบ็ตตี้ผู้ใสซื่อ กลายเป็นตัวละครสาวสุดเซ็กซี่ได้อย่างยอดเยี่ยมทำเอาพวกผู้ชายหัวงูทั้งหลายถึงกับทึ่งในความสามารถของเธอ จากนั้นพวกเขาก็ได้พาเบ็ตตี้ไปแนะนำกับผู้กำกับมือทองของที่นี่ ซึ่งเขาคนนั้นก็คืออดัมนั่นเองค่ะ อดัมนั้นกลับมาทำงานแล้ว และกำลังคัดตัวนักแสดงหญิงในละครใหม่ของเขา และคนต่อไปก็คือคามิล่าโรสหญิงสาวที่พวกมาเฟียส่งมา การแสดงของเธอ สีหน้าแววตามันไม่ได้เลย แต่เมื่อมีคนมากดดัน เขาจึงต้องบอกว่าเขาเลือกผู้หญิงคนนี้แหละ ทางด้านเบ็ตตี้ที่เห็นการทำงานของอดัม เธอนั้นหลงใหลในงานแสดงและอยากอยู่ต่อ แต่ก็ถึงเวลานัดกับริต้าแล้วจึงต้องรีบกลับ แต่ก่อนกลับนั้นเธอก็ได้สบตากับอดัมอยู่นานพอสมควร ราวกับว่าพวกเขากำลังสนทนาอะไรกันในใจ และเบ็ตตี้ก็กลับไปรับริต้า พวกเธอออกเดินทางไปตามหาไดแอนเซลวิน แล้วก็ลงเอยด้วยอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง จากป้ายระบุว่าเซลวินอยู่บ้านเบอร์ 12 พวกเธอค่อยๆเดินเข้าไป ริต้าเห็นผู้ชายน่าสงสัยจึงไม่สบายใจ แต่ปรากฏว่าเขาแค่มารับคนเท่านั้น พวกเธอจึงเดินต่อไปจนไปเจอบ้านเบอร์ 12 เบ็ตตี้เข้าไปเคาะประตู ส่วนริต้าก็ทั้งลุ้นทั้งกลัว แล้วผู้หญิงผมประบ่าคนหนึ่งก็ปรากฏตัว เธอบอกว่าได้สลับอพาร์ตเมนต์กับไดแอน ซึ่งไดแอนอยู่บ้านเบอร์ 17 แต่ว่าเธอนั้นไม่อยู่มา 2-3 วันแล้ว ซึ่งผู้หญิงห้องเบอร์ 12 เธอว่าเดี๋ยวจะแวะเข้าไปเอาของที่ยังเหลืออยู่ห้องไดแอนพอดี จึงบอกให้สองสาวนั้นออกไปที่นั่นก่อนเลย สภาพบ้านเบอร์ 17 นั้นดูรกร้างและเก่ามาก เมื่อเคาะประตูก็เหมือนจะไม่มีคนอยู่ เบ็ตตี้จึงปีนเข้าไปข้างในแล้วก็มาเปิดประตูให้ริต้า ด้านในนั้นส่งกลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งเต็มไปหมด เมื่อเดินสำรวจต่อไปก็แทบช็อก เมื่อเห็นศพผู้หญิงนอนเน่าอยู่บนเตียง ทั้งคู่รีบออกมาจากที่นั่นโดยด่วน ริต้ารับไม่ได้กับภาพศพที่ยังติดตาเธอและพยายามตัดผมตัวเอง จนเบ็ตตี้เข้ามาห้ามและเอาวิกมาให้เธอใส่ คืนนี้เบ็ตตี้นอนคิดอะไรอยู่คนเดียว ริต้าที่ปกตินอนโซฟาจึงมาบอกฝันดี ซึ่งครั้งนี้เบ็ตตี้ดูแปลกไป เธอนั้นมีแววตาและคำพูดที่เกรี้ยวกราดขึ้น เธอบอกให้ริต้านั้นมานอนกับเธอก็ได้ ไม่ต้องไปนอนโซฟาให้ลำบาก ริต้าจึงถอดผ้าเช็ดตัวออกแล้วก็มานอนกับเบ็ตตี้ บรรยากาศและความรู้สึกดีที่มีต่อกันทำให้พวกเธอนั้นตัดสินใจนอนจับมือกันอย่างเมามันในคืนนี้ริต้านั้นละเมอเป็นภาษาสเปนว่าไซเรนซิโอ ซึ่งมันเป็นชื่อคลับแห่งหนึ่ง และเธอก็ชวนเบ็ตตี้ไปที่นั่นทั้งที่มันตี 2แล้ว เมื่อเข้ามาข้างในจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังแสดงอยู่บนเวที เขาว่าเสียงเครื่องดนตรีที่ได้ยินนั้นมันไม่มีอยู่จริง แต่ถ้าเราคิดอยากได้ยินเสียงอะไรเราจะได้ยิน หรือเมื่อเขาบอกให้ฟังเสียงฟ้า เสียงฟ้าผ่าก็ดังขึ้น แล้วที่นั่งของเบ็ตตี้ก็เริ่มสั่น จากนั้นมันก็หยุดลงหลังจากที่เขาหายตัวไป แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงออกมาร้องเพลง เสียงร้องที่อบอวลไปด้วยความเศร้าโศกทำให้เบ็ตตี้และริต้าเข้าไปอยู่ในโลกของเธอ และน้ำตาก็ไหลโดยไม่รู้ตัว ผู้หญิงคนนั้นสลบไป แต่เสียงเธอก็ยังร้องก้องอยู่ในหัวทั้งคู่ เมื่อเบ็ตตี้หยิบกระเป๋าขึ้นมาดู ก็พบว่ามีกล่องสีน้ำเงินที่ปราศจากกุญแจไขอยู่ในนั้น ทั้งคู่มองหน้ากันแล้วก็รีบกลับมาที่ห้อง เพื่อที่จะไขกล่องด้วยกุญแจที่ริต้ามี แต่แล้วอยู่ๆเบ็ตตี้ก็หายตัวไปแบบกระทันหัน ริต้าจึงไขกล่องนั้นแล้วเปิดออก จากนั้นภาพก็ซูมเข้าไปที่กล่อง แล้วกล่องก็หล่นลงที่พื้น และป้าของเบ็ตตี้ที่ได้ยินเสียงของหล่นก็เข้ามา เมื่อดูรอบๆ ปรากฏว่าเธอไม่เห็นอะไร รวมทั้งกล่องใบนั้นด้วย แล้วภาพผู้หญิงนอนหันหลังอยู่ก็ปรากฏขึ้น โดยคาวบอยเข้ามาปลุกเธอ เฮ้ย คนสวยถึงเวลาตื่นแล้ว แต่เธอก็ยังนิ่ง แล้วภาพเธอที่กลายเป็นศพเน่าเฟะก็ปรากฏขึ้น คาวบอยที่รอเธอตื่น เห็นว่าเธอไม่น่าจะตื่นขึ้นมาแล้ว เขาก็เดินออกไป จากนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น แล้วเราก็ได้เห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนอนอยู่ เธอเริ่มขยับด้วยความงัวเงีย ซึ่งเธอคนนี้มีใบหน้าเหมือนเบ็ตตี้เปียบเลยค่ะ แต่ว่าเธอไม่ใช่เบ็ตตี้ เพื่อนที่สลับอพาร์ตเมนต์กับเธอเรียกเธอว่าไดแอน และต่อไปนี้แอดก็จะขอเรียกเธอว่าไดแอนตามหนังนะคะ เพื่อนที่สลับอพาร์ตเมนต์กับเธอนั้นได้มาเก็บข้าวของที่ยังเหลืออยู่ ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นกุญแจสีน้ำเงินอยู่บนโต๊ะในห้องของไดแอนด้วย ก่อนกลับเพื่อนเธอก็ได้บอกว่านักสืบสองคนนั้นแวะมาอีกแล้วนะทำให้ไดแอนมีสีหน้าไม่ดี แล้วก็เดินไปกังวลต่อที่เคาน์เตอร์ครัว เมื่อหันไปก็เห็นริต้าที่แต่งหน้าจัดจ้าน แต่ว่าเธอคนนี้ไม่ใช่ริต้าค่ะ เธอมีชื่อว่าคามิล่า เมื่อไดแอนเห็นเธอ ไดแอนก็เริ่มคลุ้มคลั่งและหวาดกลัว แต่ว่าความจริงนั้นมันเป็นเพียงภาพหลอน เธอชงชาแล้วก็เดินไปนั่งที่โซฟา จากนั้นภาพก็ตัดไปที่อดีต ไดแอนกำลังคุยกับคามิล่าที่นอนเปลือยอยู่บนโซฟา ค่ะสองคนนี้เป็นเลสเบี้ยนที่คบกันอยู่ แต่วันนี้คามิล่าได้บอกเลิกไดแอน ไดแอนไม่พอใจมากและคิดว่าต้องเป็นเพราะผู้ชายคนนั้นแน่ๆที่ทำให้คามิล่าเปลี่ยนไป ซึ่งผู้ชายที่ว่าก็คือผู้กำกับอดัมค่ะ ไดแอนนั้นจำได้ขึ้นใจ ตอนนั้นเขากำลัง brief และสาธิตบทเลิฟซีนให้กับคามิล่าซึ่งเป็นนักแสดงนำของเรื่องต่อหน้าต่อตาไดแอนที่เป็นแค่ตัวประกอบ มันจึงทำให้ไดแอนนั้นเสียใจและเจ็บมาก คืนหนึ่งคามิล่าโทรมาชวนไดแอนไปงานเลี้ยง โดยเธอส่งรถลิมูซีนหรูสีดำมารับไดแอนนั่งรถมาในชุดราตรีสีแดง แล้วอยู่ๆรถก็จอดทั้งที่มันยังไม่ถึง คนขับอ้างว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ แล้วคามิล่าในชุดดำก็เดินมาหาเธอ บอกว่ามาเถอะมันเป็นทางลัด ไดแอนเดินมาพร้อมกับคามิล่าแล้วก็ได้เจอกับอดัมและแม่ของเขา ซึ่งตอนนี้เธอไม่ใช่ผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์ในตอนแรกแล้วนะคะ แม่อดัมได้ถามเกี่ยวกับประวัติของไดแอน เธอนั้นมาจากเมืองเล็กๆแห่งแคนาดา เธอชนะการแข่งขันประกวดเต้นรำจิตเตอร์บัก แล้วก็มีความรักความใฝ่ฝันในงานแสดง หลังจากที่ป้าเธอเสียก็บินมาที่นี่ เธอตั้งใจจะเป็นดาราผู้โด่งดังให้ได้ เธอมาคัดตัวในบทนักแสดงนำหนังเรื่องหนึ่ง แต่เธอก็ไม่ได้ คามิล่านั้นได้บทนำไปแทน แต่ว่าคามิล่าก็ได้ช่วยให้เธอได้เล่นบทตัวประกอบของหนังเรื่องนี้ด้วย ขณะอยู่ในงานเลี้ยง ไดแอนก็ได้บังเอิญสบตากับลุงคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็มีใบหน้าเหมือนกับมาเฟียที่ขายกาแฟทิ้ง จากนั้นก็มีผู้หญิงผมบลอนด์เดินมาหาคามิล่า ซึ่งถ้าทุกคนจำได้นะคะ เธอก็คือคนที่หน้าเหมือนกับผู้หญิงที่ชื่อว่าคามิล่าโรสที่มาเฟียส่งมาให้อดัม เธอจูบลาคามิล่าต่อหน้าต่อตาไดแอนด้วยความพิศวาสแล้วก็เดินจากไป จากนั้นผู้ชายแต่งชุดคาวบอยก็เดินสวนออกมา ต่อมาอดัมได้ประกาศข่าวดีของเขากับคามิล่าทำให้ไดแอนนั้นเสียใจและเจ็บมาก เธอจึงนัดมือปืนมาเจอที่ร้านวิงกี้ พนักงานเสิร์ฟที่ชื่อเบ็ตตี้มาให้บริการเธอ ไดแอนได้ยื่นรูปคามิล่าให้มือปืนจัดการ พร้อมกับเอาเงินมหาศาลให้เขา มือปืนบอกว่าถ้าเขาทำงานสำเร็จแล้ว เธอจะเจอกุญแจสีน้ำเงินดอกนี้ ขณะคุยกันสายตาเธอก็วอกแวกไปมองผู้ชายที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ แล้วเธอก็หันกลับมาถามมือปืนต่อว่า แล้วมันใช้เปิดอะไร มือปืนไม่ตอบ เขาหัวเราะ แล้วภาพก็ตัดไปที่คนจรจัด เขากำลังถือกล่องสีน้ำเงิน แล้วก็ยัดมันใส่ถุงทิ้งไป จากนั้นก็มีร่างของตากับยายขนาดจิ๋ววิ่งออกมา ต่อมากุญแจก็ได้ถูกวางไว้ที่โต๊ะรับแขกในบ้านไดแอน นั่นแปลว่ามือปืนทำงานสำเร็จแล้ว ซึ่งไดแอนนั้นทั้งกลัวและรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เธอเห็นตากับยายร่างเล็กจิ๋วกำลังคลานเข้ามา แล้วก็กลายเป็นร่างคนปกติ พวกเขาตามหลอกหลอนเธอ ไดแอนนั้นกลัวมาก เธอวิ่งกรีดร้องเข้าไปในห้องนอน จากนั้นก็หยิบปืนขึ้นมาปลิดชีวิตตัวเอง แล้วหนังก็จบลงค่ะ โอเค ทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้อย่าเพิ่งร้องโอดครวญกันนะคะ แอดจะสรุปให้ฟังค่ะ ก็คือเราจะเห็นว่าตั้งแต่แรกจนถึงตอนที่คาวบอยมาปลุกผู้หญิงที่นอนอยู่บนเตียง นั่นก็คือความฝันของไดแอนทั้งหมดค่ะ ที่สังเกตง่ายๆเลยก็คืออารมณ์ภาพฟุ้งๆในช่วงแรกของหนัง และบรรยากาศแปลกๆของตัวละครที่เล่นใหญ่พิลึกกึกกือ มันบ่งบอกถึงความรู้สึกเหนือจริง เหมือนกับความฝันของคนเรา อีกทั้งบางเหตุการณ์ที่ดูจะไม่เกี่ยวข้องกันเลย ก็โผล่มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แล้วบางทีมันก็แปลกซะจนเราหาเหตุผลไม่ได้ บ่งบอกถึงจิตใต้สำนึกของคนฝันที่เก็บอะไรหลาย ๆ เรื่องมาผสมปนเปกัน แล้วก็ยังเอาภาพหรือเหตุการณ์ที่เคยพบเจอในชีวิตประจำวันไปประดิษฐ์และระบายมันออกมาในรูปแบบของความฝันนั่นเอง เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าไดแอนเป็นหญิงสาวที่ฝันอยากจะเป็นดาราดัง แต่เธอกลับได้รับแค่บทตัวประกอบ เธอรักกับคามิล่า แต่ด้วยความอยากเติบโตในวงการของคามิล่า เธอจึงต้องหันไปคบกับคนที่จะพาเธอไปสู่ความสำเร็จได้อย่างอดัม เธอจึงต้องบอกเลิกไดแอน เรื่องนี้ทำให้ไดแอนรับไม่ได้ จึงจ้างมือปืนไปเก็บเธอ แล้วสิ่งเลวร้าย ความมืดดำในจิตใจของไดแอนก็ตามมาหลอกหลอนทำให้เธอซึมเศร้าและหวาดกลัวกับความผิดนี้ จากนั้นก็เก็บเรื่องราวทุกอย่างมาฝัน เธอลบชีวิตอันเลวร้ายของเธอ แล้วก็วาดมันขึ้นมาใหม่ในโลกของความฝัน ไดแอนผู้หดหู่กลายเป็นเบ็ตตี้ผู้ใสซื่อ ร่าเริง และมีพรสวรรค์ทางด้านการแสดง ส่วนคามิล่าสาวมั่นใจในตัวเอง ก็กลายเป็นริต้าที่ความจำเสื่อมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ไดแอนฝันว่าเธอชื่อเบ็ตตี้ นั่นมาจากชื่อของสาวเสิร์ฟร้านวิงกี้ตอนเธอไปพบมือปืน เธอฝันว่าริต้ารอดชีวิตจากการลอบสังหารในรถลีมูซีน นั่นหมายถึงว่าเธอรู้สึกผิดและอยากจะแก้ไข แต่มันก็สายไปแล้วตำรวจสองคนที่มาตรวจสอบจุดเกิดอุบัติเหตุของริต้า ก็มาจากนักสืบสองคนที่เพื่อนบอกว่ามาตามหาไดแอน เพื่อต้องการเบาะแสการตายของคามิล่า ชายเสื้อดำที่ต้องการพิสูจน์ความฝันก็เป็นคนเดียวกับที่ไดแอนนั้นบังเอิญเหลือบไปเห็นเขาตอนกำลังต่อคิวจ่ายเงินอยู่หน้าเคาน์เตอร์ฉากที่ฝันว่ามือปืนฆ่าเพื่อนตัวเองแล้วแย่งหนังสือปกดำแล้วทำไมมันต้องเป็นหนังสือเล่มนั้นอันนี้ไดแอนเห็นมาจากที่มือปืนพกสมุดดำติดตัวมาด้วยขณะว่าจ้างกันในร้านวิงกี้สาวผมบลอนด์ชื่อคามิล่าโรสที่มาเฟียส่งมาคัดตัวบทนำก็คือสาวคู่กิ๊กของคามิล่าที่เจอในงานเลี้ยงนอกจากนี้ฉากที่ฝันว่าเบ็ตตี้ใช้เสน่ห์ยั่วยวนพวกเฒ่าหัวงูตอนไปคัดตัวมันก็สะท้อนว่าไดแอนนั้นรู้ดีว่าเลสเบี้ยนอย่างเธออาจจะไปได้ไม่ไกลในวงการนี้แต่ในฝันเธอก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะเล่นตามน้ำเหมือนกับคามิล่าที่ทิ้งเธอไปคบกับอดัมตอนที่อดัมกับเบ็ตตี้เจอกันและได้สบตากันอย่างถูกโฉลกขณะที่เขากำลังคัดตัวนักแสดงนำหญิงสายตาของอดัมสื่อว่าเขารู้สึกว่าเบ็ตตี้คือคนที่ใช่ทั้งแววตาและบุคลิกของเธอมันเหมาะกับบทนำของเขามากแต่เขาก็ยอมเลือกผู้หญิงคนนั้นตามคำสั่งมาเฟียตรงนี้สะท้อนถึงความเทาๆของอาชีพนักแสดงไดแอนโทษอำนาจมืดที่ทำให้คามิล่าได้บทนำแทนเธอไปแต่ไดแอนนั้นก็แอบเชื่ออยู่ลึกๆว่าถ้าเธอตั้งใจและเก่งจริงอดัมก็อาจจะเลือกเธอแต่สุดท้ายในฝันเธอก็รีบกลับไปหาริต้าที่รออยู่นั่นบอกว่าไดแอนให้ความสำคัญกับสาวที่เธอรักมากกว่าอาชีพการแสดงชายจรจัดในเรื่องนี้ใช้แทนด้านมืดจิตใจอันสกปรกของไดแอนหลังจากที่เธอสั่งจัดการคามิล่าฉากที่ชายสองคนเดินไปพิสูจน์ชายจรจัดหลังร้านแต่เขาก็โผล่มาแล้วทำให้ชายเสื้อดำช็อกตายไปนั่นสะท้อนถึงความหวาดกลัวในจิตใจของไดแอนและศพที่เบ็ตตี้กับริต้าไปเจอมาก็ไม่ต่างอะไรกับไดแอนในตอนนี้ที่กำลังจมดิ่งทรุดโทรมเน่าเฟะเกินเยียวยาสำหรับคลับไซเรนซิโอฉากนี้เริ่มเฉลยเป็นนัยๆให้ไดแอนรู้ว่าขณะนี้เธอไม่ได้อยู่ในโลกความจริงเสียงทุกอย่างที่เราจินตนาการมันจะเกิดขึ้นได้เองเหมือนเรากำลังอยู่ในภวังค์หรือวังวนอะไรสักอย่างเพราะทุกอย่างมันเป็นสิ่งลวงตาสำหรับกุญแจน้ำเงินตอนที่ไดแอนถามมือปืนว่าเอาไว้ไขอะไรแต่เขาก็ไม่ยอมบอกมันจึงทำให้เธอจินตนาการเองในความฝันว่ามันเอาไว้ไขกล่องปริศนาโดยกล่องนี้ก็เป็นความลับอันมืดมนของไดแอนเพราะในความเป็นจริงกุญแจน้ำเงินจะเห็นก็ต่อเมื่อคามิล่าตายแล้วซึ่งฉากที่ริต้ากำลังจะไขกล่องมันก็เหมือนกับว่าความลับนี้กำลังจะถูกเปิดเผยเบ็ตตี้จึงหายไปซึ่งมันก็เริ่มที่จะทำให้ไดแอนรู้ตัวว่าเธอกำลังฝันอยู่และจะต้องตื่นมาและจำได้ว่าเธอไปทำสิ่งอันโหดร้ายอะไรมาซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ชายจรจัดมีกล่องน้ำเงินอยู่ในครอบครองหรือก็คือจิตใจอันมืดมนของไดแอนได้ครอบงำเธอให้ทำเรื่องแย่ๆหรือความลับที่ไม่อาจบอกใครได้แล้วตากับยายล่ะเป็นใครมาจากไหนพวกเขาก็เปรียบเสมือนจิตใจอันดีงามของไดแอนฉากที่เบ็ตตี้บินมาฮอลลีวูดพร้อมกับตายายนั่นก็เปรียบเสมือนกับเธอมาที่นี่เพื่อจะเป็นดาราผู้โด่งดังและพกความบริสุทธิ์สดใสมาด้วยซึ่งฉากที่ตากับยายมีร่างเล็กจิ๋วออกมาจากกล่องน้ำเงินนั้นก็เหมือนกับว่าความดีงามในจิตใจของไดแอนนั้นเริ่มหายไปแล้วก็มีขนาดเล็กลงเท่าแมลงสาบจากนั้นเมื่อเธอตระหนักถึงความดีงามตายายก็ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งความบริสุทธิ์พวกนั้นก็กลายมาเป็นเครื่องตอกย้ำความผิดพลาดของเธอแล้วก็ตามหลอกหลอนจนเธอเจ็บปวดและทนมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ไหว สรุปสั้นๆก็คือ ความฝันเป็นภาพสะท้อนจิตใต้สำนึกและความรู้สึกเบื้องลึกในจิตใจเรา บางครั้งฝันก็ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล ไม่มีอะไรสอดคล้องหรือสมบูรณ์แบบ 100%มันยังเป็นปริศนาที่ให้เจ้าของความฝันค้นหาคำตอบของจิตใจเบื้องลึกของตัวเอง และนี่ก็คือเสน่ห์ของภาพฝันที่สื่อออกมาในหนังเรื่อง Mulholland Drive ใครที่ชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ